เมื่อมนุษย์มีจำนวนมากเกินไปทำให้ทรัพยากรบนโลกไม่เพียงพอ สหประชาชาติจึงมีมติให้ทุกประเทศลดจำนวนประชากรลง 5% ต่อปี โดยจะมีการทดสอบมาตรฐานของนักเรียน ใครที่สอบไม่ผ่านจะต้องถูกกำจัด หนังเปิดตัวที่ 18 ชั่วโมงก่อนหน้าจะเริ่มการทดสอบ ไลน่านักเรียนมัธยมปลายกำลังติวสอบให้แก่หนุ่มน้อยไซมอน เขากลุ้มใจมากเพราะไม่เข้าใจเนื้อหาที่เรียน จึงเลือกใช้เงินซื้อคอนแทคเลนส์ชนิดพิเศษจากไลน่าเพื่อใช้ในการโกงข้อสอบ ซึ่งเธอเน้นย้ำว่าห้ามบอกใคร และให้ทำลายทิ้งทันทีหลังสอบเสร็จ ก่อนที่เธอจะรับสายโทรศัพท์จากหมอ แจ้งว่าแม่ของเธอมีความต้องการจะออกจากโรงพยาบาล ไลน่าจึงรีบตรงมาหาแม่ที่กำลังกรอกแบบฟอร์มขอกลับบ้าน แน่นอนครับว่าไลน่าไม่ยอม กระทั่งได้พบหมอเจ้าของไข้ เขาปฏิเสธจะรับเงินเธอ โดยยอมรับตามตรงว่าหมดทางรักษา ควรให้แม่ได้มีความสุขที่บ้านในช่วงสุดท้าย 12 ชั่วโมงก่อนเริ่มทำการสอบ ลูกชายผู้ว่าการรัฐได้บอกบอดี้การ์ดว่าจะไปหาอะไรกินในห้องครัว แต่ความจริงแอบหนีออกจากบ้านไปพบกับแฟนสาวเอลลี่เพื่อสวีทกิ๊กกิ้วตามประสาหนุ่มสาว แต่เธอก็ไม่อาจทำกิจกรรมเข้าจังหวะได้ เพราะกังวลเรื่องการสอบวันพรุ่งนี้ แล้วบอดี้การ์ดก็ตามมาไหนบอกหิวข้าวนำตัวเขากลับบ้านไปฟังพ่อเทศนาชุดใหญ่ ดีนบอกลูกว่าจะทำตัวเหลวไหลวันอื่นก็พอเข้าใจได้ แต่พรุ่งนี้มีสอบสำคัญ พ่อขอแค่ให้ผ่านการทดสอบครั้งนี้และปีหน้า หลังจบการศึกษานายจะเกเรยังไงก็แล้วแต่ณโรงเรียนวิสตาพอยท์ที่นั่นเต็มไปด้วยรั้วลวดหนาม พร้อมกับเจ้าหน้าที่สวมหน้ากากใส่ชุดดำจำนวนมาก เพื่อป้องกันความผิดพลาด โดยภายนอกเต็มไปด้วยพ่อแม่ที่มาส่งลูก ขณะที่หนุ่มน้อยไซมอนกำลังเดินอยู่ เขาก็ถูกนักเรียนคนหนึ่งชนเข้า จนคอนแทคเลนส์หล่นหาย หาก็ไม่เจอ แถมยังโดนเจ้าหน้าที่เพ่งเล็งจนต้องเข้าสอบแบบไม่มีตัวช่วย ซึ่งนักเรียนทุกคนจะต้องถูกตรวจกระเป๋า และสแกนร่างกายเพื่อป้องกันการโกง ทางด้านของเบรกก็รีบตรงมาหาไลน่าขอซื้อเลนส์พิเศษหวังให้แฟนสาว แต่เธอบอกว่าเพิ่งขายอันสุดท้ายไป ระหว่างนั้นเจ้าหน้าที่ก็ตรวจพบนักเรียนคนหนึ่งคิดโกงข้อสอบ พอถูกจับได้เขาก็รีบหนี เขาว่าก็ไม่รอด แถมยังโดนเจ้าหน้าที่ลุมเล่นงาน เคลเพื่อนของไลน่าที่ดูอยู่จึงแฮ็กเข้าระบบกล้องวงจรปิดบันทึกภาพดังกล่าว โดยบอกไลน่าว่าจะส่งคลิปนี้ให้แก่นักข่าว หลังจากนักเรียนเข้าไปหมดแล้ว โรงเรียนก็จะปิดตายทางเข้าออกทุกทาง แล้วอาจารย์คุมสอบแต่ละห้องก็บอกนักเรียนว่า คุณมีเวลาทั้งหมด 2 ชั่วโมงในการทำข้อสอบ โดยใช้แท็บเล็ตที่อยู่ตรงหน้า แน่นอนครับว่าทุกคนตั้งใจอย่างเต็มที่เพราะสอบตกเท่ากับตายแต่ก็เห็นได้ชัดว่าหลายคนนั้นทำไม่ได้หลังสอบเสร็จไม่นานระบบ AI ก็สรุปผลคะแนนออกมาอาจารย์คุมสอบก็เรียกชื่อนักเรียนที่สอบตกให้ลุกขึ้นบางคนก็ยอมไปโดยง่ายแต่ถ้าใครคิดหนีเจ้าหน้าที่ก็จะใช้กำลังซึ่งไลน่าเคลและเบคต่างก็สอบผ่านทว่าเอลลี่นั้นสอบไม่ผ่านเธอจึงถูกเจ้าหน้าที่นำตัวออกจากห้องส่วนนักเรียนที่สอบผ่านก็จะได้พักผ่อนชั่วคราวก่อนจะออกไปพบพ่อแม่แล้วไลน่าก็พบว่าไซมอนนั้นสอบตกทางด้านเบคก็รีบโทรหาพ่อขอให้ช่วยแฟนสาวแต่พ่อปฏิเสธบอกกฎหมายนั้นเท่าเทียมไม่มีใครควรได้รับสิทธิพิเศษเมื่อหมดหนทางเบคจึงตรงไปอัดเจ้าหน้าที่บอกให้แฟนสาวรีบหนีแน่นอนครับว่าเธอหนีไม่รอดและถูกเจ้าหน้าที่ลากไปสู่หนทางแห่งความตาย1 ปีผ่านไปไวอย่างกับโกหก24 ชั่วโมงก่อนเริ่มการสอบแม่สาวซาร่าอ่านหนังสือยังไงก็ไม่เข้าหัวรู้ตัวงานนี้คงไม่รอดจึงรีบตรงไปหาอาจารย์คุมสอบเอาตัวเข้าแลกเพื่อคะแนนสอบซึ่งครูสาวก็บังเอิญเห็นเข้าพอดีแล้วเธอก็นำอาหารมาให้ไลน่าศิษย์รักที่เพิ่งเสียแม่ไปพร้อมกับให้กำลังใจเพราะปีนี้น้องสาวไลน่าต้องเข้าร่วมการทดสอบด้วยทางด้านเบรกได้บันทึกคลิปวิดีโอในแท็บเล็ตโดยบอกว่าเมื่อพ่อได้ดูสิ่งนี้เขาก็คงตายไปแล้วจากนั้นก็นำแท็บเล็ตไปใส่กล่องไปรษณีย์บอดี้การ์ดที่แอบตามมาจึงรีบนำมันมามอบให้แก่ดีนก่อนการทดสอบจะเริ่มขึ้นไลน่าได้เดินมาส่งน้องสาวพร้อมกับทวนเนื้อหาที่เธอติวให้น้องครูอนุบาลให้เด็กนักเรียนทุกคนนั่งดูแอนิเมชันกอบกู้โลกที่กำลังล้มป่วยเพราะมนุษย์มีมากเกินไปจึงต้องเลือกเก็บไว้เฉพาะคนที่ฉลาดก่อนจะให้หนูน้อยหยิบแท็บเล็ตขึ้นมาเริ่มทำการสอบขณะเดียวกันดีนก็ได้เห็นคลิปของลูกชายบอกว่าการสอบรอบนี้เขาจะทำให้ผิดเยอะที่สุดมาดูกันว่าพ่อจะทนดูลูกชายตายหรือจะรักษาระบบเฮงซวยนี้เอาไว้นั่นทำให้ดีนถึงกับหัวร้อนบอกบอดี้การ์ดให้รีบนำตัวเบคกลับมาแต่มันก็สายเกินไปเพราะเวลานี้ทางเข้าออกทั้งหมดถูกปิดตายดีนเลยโทรหาคิงหัวหน้าผู้ดูแลโครงการโดยสั่งให้ทำบางสิ่งเมื่อการสอบเริ่มขึ้นเบคก็ตอบดีเหมือนกันหมดทุกข้อเสร็จย่างไวณห้องสอบเด็กอนุบาลหนูน้อยคนหนึ่งได้ยกมือถามครูขอความช่วยเหลือแม้เธออยากช่วยใจจะขาดแต่ถูกเจ้าหน้าที่ห้ามเอาไว้หลังสอบเสร็จไม่นานครูก็เริ่มประกาศผลสอบเรียกชื่อนักเรียนที่มีคะแนนต่ำกว่ามาตรฐานทีละคนซึ่งแม่สาวซาร่าก็ไม่รอดโดนไอ้ครูหื่นหลอกฟันฟรีนั่นทำให้เบคงงมากทำไมกูไม่โดนเรียกวะทางด้านครูสาวก็ถึงกับช็อกที่พบว่าไลน่าสอบตกเพราะเธอเป็นนักเรียนที่เก่งที่สุดในชั้นแล้วไลน่าก็โดนหิ้วออกไปจากห้องครูสาวจึงรีบวิ่งตามมาขอให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบอีกครั้งคาดว่าน่าจะเกิดความผิดพลาดเป็นไปไม่ได้ที่ไลน่าจะสอบตกแต่หลังตรวจเช็คกับคิงก็พบว่าตกจริงครูสาวเลยอาศัยจังหวะปลอบใจส่งคีย์การ์ดให้ สำหรับคนที่ผ่านการทดสอบก็จะได้สนุกสนานอย่างเต็มที่ภายในห้องจัดเลี้ยง ทางด้านของดีนผู้ว่าการรัฐเท็กซัสก็ขึ้นกล่าวสุนทรพจน์อย่างสวยหรู บอกผลของการลดประชากรที่ไม่มีคุณภาพทำให้ตอนนี้รัฐเท็กซัสมีอาชญากรรมลดลง 26%แถมยังถูกจัดอันดับให้เป็นเมืองที่ประชากรมีคุณภาพมากที่สุด พร้อมกับประกาศลั่นว่าจะลงสมัครท้าชิงตำแหน่งประธานาธิบดี ขณะเดียวกันนักเรียนที่ไม่ผ่านการทดสอบก็ถูกบังคับให้ถอดเสื้อผ้าชำระล้างร่างกาย ไลน่าจึงแอบซ่อนคีย์การ์ดไว้ในปาก จากนั้นมันก็นำทุกคนไปอย่างห้องสำเร็จโทษ เตรียมฉีดสารบางอย่างเข้าร่างกาย ตอนนั้นเองเบคก็แกล้งป่วย อาศัยจังหวะทีเผลอเล่นงานเจ้าหน้าที่จนหมดสติ และแอบลอบเข้าห้องควบคุมทำการรื้อสายไฟหลักจนระบบทั้งหมดออฟไลน์ พอกุญแจล็อกอิเล็กทรอนิกส์ไม่ทำงาน พวกนักเรียนก็รีบหนี ขณะที่คนอื่นกำลังต่อสู้กับเจ้าหน้าที่ ไลน่าได้ใช้คีย์การ์ดปลดล็อกประตูออกมา คิงจึงสั่งให้ตามเจ้าหน้าที่มากู้ระบบ ซึ่งมันต้องใช้เวลาราวครึ่งชั่วโมง เมื่อคิงมาตรวจสอบที่ห้องสำเร็จโทษ ก็พบว่าไลน่านั้นหายตัวออกไปจากห้อง ที่ต้องใช้คีย์การ์ดผ่านเข้าออก แสดงว่าต้องมีใครบางคนให้ความช่วยเหลือ คิงเลยตามอาจารย์ทุกคนมาที่ห้องไล่เช็คคีย์การ์ดทีละคน ทางด้านของไลน่าที่หนีออกมาก็ถูกเจ้าหน้าที่พบเข้า ดีว่าเบคผ่านมาช่วยเธอเอาไว้ได้ ไลน่าบอกว่าระบบต้องมีข้อผิดพลาด เธอไม่มีทางสอบตก ถ้าใช้คีย์การ์ดเข้าห้องควบคุม เราก็จะพบคำตอบ จากนั้นทั้งคู่ก็หนีเข้าไปในช่องระบายอากาศ เบคพูดดูถูกไลน่าเพราะเข้าใจว่าเธอฉวยโอกาสหาเงินขายอุปกรณ์นำไปซื้อข้าวของฟุ่มเฟือย จนได้รู้ความจริงว่าเธอทำเพื่อหาเงินจ่ายค่ารักษาแม่ พอรู้เช่นนั้นเขาก็รีบขอโทษ ระหว่างที่ทั้งสองไปอย่างห้องเซิร์ฟเวอร์ ไลน่าก็เผลอทำคีย์การ์ดหล่นจากกระเป๋า จึงต้องลงไปที่ห้องวิทยาศาสตร์เพื่อหาอุปกรณ์นำคีย์การ์ดกลับขึ้นมาทว่าดันมีเจ้าหน้าที่มาที่ห้อง เบรกเลยให้ไลน่าขึ้นไปก่อน และรีบซ่อนตัว แต่มันก็พบตัวเขาอยู่ดี ขณะที่ไลน่ากำลังจะได้คีย์การ์ดกลับมา ก็มีเจ้าหน้าที่ปรากฏตัวขึ้น นั่นก็คือเบคที่จัดการเจ้าหน้าที่แย่งชุดมาใส่ บอกให้เธอรีบตรงไปอย่างห้องควบคุม ส่วนดีนขณะกำลังให้สัมภาษณ์นักข่าวก็ถามว่าสอบเสร็จตั้งนานแล้วทำไมยังไม่มีเด็กออกมาจากโรงเรียนสักคน ดีนก็ตอบสไตล์นักการเมืองว่าอ๋อผมยังไม่ได้รับรายงานเรื่องนี้ จากนั้นก็โทรหาคิง ในขณะที่มันกำลังจะเรียกตรวจครูสาวพอดี ครูสาวเลยอาศัยจังหวะนี้เข้าไปสีครูหนุ่มบ่นว่าเย็นนี้เราน่าจะไปหาอะไรกินกันนะคะ ฉันเป็นคนมือไวมืออยู่ไม่สุข และอาศัยจังหวะทีเผลอขโมยคีย์การ์ด เมื่อคิงกลับมาเธอก็รอด ส่วนครูหนุ่มก็รับตีนไปเต็มๆ ทางด้านไลน่าก็มาถึงห้องควบคุม แต่ปัญหาคือเธอไม่รู้รหัสผ่าน ตอนนั้นเองระบบไฟก็กลับมาใช้ได้พอดี เธอจึงส่งข้อความขอให้เคลช่วย เขาเลยแฮ็กเข้าระบบไปดูขณะที่คิงป้อนรหัส แล้วรีบส่งมันให้กับไลน่า หลังจากตรวจเช็คก็พบว่าตนเองนั้นสอบผ่าน แถมยังได้คะแนนสูงสุดถึง 98% ในขณะที่เบคได้เพียงแค่ 15 ซึ่งเอลลี่ที่ได้ 88 กลับสอบตก เห็นได้ชัดว่าเป็นคำสั่งของดีน เพราะไม่อยากให้เอลลี่คบหากับลูกชาย ทางด้านเบคได้ตรงไปที่ห้องสำเร็จโทษ ตั้งใจจะช่วยนักเรียนคนอื่นๆ แต่พอเจ้าหน้าที่มีหลายคนเขาก็เลยถูกจับ ระหว่างนั้นดีนได้ให้ข่าวกับสื่อว่าหญิงสาวที่ชื่อไลน่าได้ฆ่าเจ้าหน้าที่2นาย เนื่องจากสอบตกคิดจะหลบหนี เคลเลยส่งคลิปที่เจ้าหน้าที่ทำร้ายนักเรียนและหลักฐานว่าไลน่านั้นสอบผ่านให้แก่นักข่าว พอเรื่องดังกล่าวออกโหนกระแส ดีนก็เลยกลับลำกล่าวขอโทษสื่อ โดยโยนความผิดทั้งหมดให้คิงเป็นแพะรับบาป พร้อมกับตีหน้าเศร้าบอกทุกคนนั้นเสมอภาคกัน ไม่เว้นแม้แต่ลูกชายคนเดียวของผู้ว่าการรัฐ เมื่อสอบตกก็ต้องตายไม่ต่างจากคนอื่น แล้วไลน่ากับนักเรียนที่สอบผ่านก็ถูกปล่อยตัวออกมาสำหรับคนที่ไม่ผ่านเกณฑ์จะถูกฉีดสารบางอย่างเข้าร่างกาย และนำตัวมาอย่างสถานที่แห่งหนึ่ง พอเบคตื่นขึ้นก็พบแฟนสาวอยู่ที่นั่น ความจริงแล้วทุกคนยังมีชีวิต แต่ถูกจับมาขังบังคับให้ทำงาน แล้วหนังก็จบโดยส่วนตัวเมื่อดูจบ ดีนะที่ระบบนี้ไม่มีอยู่จริง ไม่เช่นนั้นผมคงโดนฆ่าทิ้งไปตั้งแต่เด็กแล้ว ซึ่งมันก็แสดงให้เห็นชัดว่า ความยุติธรรมของกฎหมายไม่เคยมีอยู่จริงในทุกสถานที่ หากว่าคนคนนั้นมีเงินและอำนาจมากพอ เห็นแบบนี้ก็รู้สึกเศร้านะครับ แต่ชีวิตก็ต้องสู้ต่อไป แล้วสมมุติว่ามีการสอบแบบนี้ขึ้นมาจริงๆ คุณจะทำเช่นไร ยังไงก็คอมเมนต์ให้กันฟังด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวก่อน สวัสดีครับ